ไฟหน้า LED รูปลักษณ์ใหม่สวยเท่สะดุดตา เครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay ช่องเก็บของพร้อมระบบรักษาความเย็น เย็นอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวทานให้ชม เอ้ย เดี๋ยวชมให้ทาน สวัสดีคุณผู้ชม ขนุนจากสาขาวิภาวดี 60 ค่ะ พาทุกคนไปชม Revo D-Cab Z Edition 2.4 Mid Auto ด้วยกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการความแตกต่างและโดดเด่น รถที่เป็นได้ทุกอย่างทั้งใช้ในชีวิตประจำวัน หรืองานธุรกิจ งานบรรทุก หรือการค้าขายปลีกส่ง Revo Z Edition เนี่ยตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยค่ะ ซึ่งรุ่นปรับโฉมใหม่นี้มีอะไรใหม่บ้าง วันนี้ขนุนจะพาทุกคนไปชมกันนะคะ ในส่วนของดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟหน้า LED ปรับระดับได้ ตัวนี้เลยค่ะ ขนาดข้างหน้ายังสวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันค่ะ ว่าจะสวยขนาดไหน ในส่วนของไฟท้ายแบบ LED ให้ดูรูปลักษณ์เท่สะดุดตา ทันสมัยบอกเลยว่าฉายาตัวเตี้ยหน้าหล่อเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ ว่าจะมีอะไรใหม่บ้าง ในส่วนของด้านในนะคะ ดีไซน์ภายในเนี่ยก็จะโฉบเฉี่ยวเหนือชั้น ใช้งานล้ำทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay เพิ่มความสะดวกสบาย รองรับทุกความบันเทิงค่ะ ช่องเก็บของพร้อมระบบรักษาความเย็น เย็นอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวทานให้ชม เอ้ย เดี๋ยวชมให้ทาน ต่อไปจะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมท สามารถดีไซน์แบบพับเก็บได้ด้วยค่ะลูกค้า ล็อกและปลดล็อกได้จากระยะไกลค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของกระจกปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มระบบป้องกันการหนีบของตัวรถด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองเทสให้ดูนะคะ ว่ามันการหนีบจริงๆไหม เห็นไหมคะลูกค้าว่ามันป้องกันการหนีบจริงๆด้วย ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS ไฟเบรก 3 ดวง เพิ่มความปลอดภัยจากด้านหลัง ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ จะกระจายแรงเบรกในขณะเข้าโค้ง ป้องกันท้ายสะบัดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกระจกไล่ฝ้า เพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัย เวลาฝนตกหรือหมอกลงจัดค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของถุงลมเสริมความปลอดภัยค่ะน่าจะมีทั้งหมด 3 ตำแหน่งค่ะ ด้านหน้า 2 ตรงเข่าคนขับ 1 ค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของโครงสร้างตัวถังนิรภัยนะคะ จะเป็น GOA ค่ะ ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Revo Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อตัวนี้ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อหนุนได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย